ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey นะครับ Ford Ranger นะครับ XLT นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ADC วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดครับ ถ้าเราการสตาร์ทนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะปิดลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ กรณีที่เราเดินห่างจากตัวรถนะครับ ในระยะที่รีโมททำงานนะครับ รถก็จะล็อกนะครับ พร้อมเสียงสัญญาณและไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ สังเกตกระจกมองข้างจะพับเก็บนะครับ กระจกมองข้างเป็นออปชันเสริมนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ เดินเข้ามาใกล้รถแล้วก็จะปลดล็อกให้นะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ฟอร์ดให้นะครับ กดคลายล็อกนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้วภายใน 15 วินาทีนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูป 2x ค้างไว้นะครับ สังเกตกระจกจะกางออกนะครับ จะมีเสียงเตือนและไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ ว่ารถสตาร์ทติดนะครับ ภายใน 10-15 นาทีถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูป 2x ค้างไว้นะครับ ทดสอบฟังก์ชันในกรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ ตอนนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับเหยียบเบรกนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะปิดลงนะครับทีนี้เราจะเอารีโมทออกห่างจากตัวรถนะครับ กลับมาที่รถนะครับ จะมีเสียงเตือนนะครับ หลังจากที่รีโมทพ้นระยะ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ รถจะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง ครับ ระบบจะไม่ทำงานนะครับ ต้องนำรีโมทกลับมาที่รถนะครับ จากรีโมทกลับมา ที่ตัวรถนะครับ ในระยะสัญญาณนะครับ ระบบก็จะทำงานปกตินะครับ ปุ่มสตาร์ทจะมีไฟโชว์นะครับ เหยียบเบรกกดที่ปุ่มนะครับ